อ่าลำดับต่อไปนะคะ อีกหนึ่งรางวัลนะคะท่านผอคะรางวัลเปตองทีมหญิงอายุไม่เกิน สิบสอง ปี รางวัลชนะเลิศได้แก่โรงเรียนบ้าน สร้างแป้นค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ รายการเปตองเดี่ยวหญิงอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ได้แก่โรงเรียนบ้าน ตาลเนืองค่ะ ออกมาลูกวิ่งค่ะวิ่งวิ่ง เดี๋ยวจะรบกวนทางท่านผอมอบเปตองทั้งสี่รายการเลยนะคะ ระดับอนุบาล รางวัลชนะเลิศ ได้แก่โรงเรียน ชุมชนสร้างดูดอนเขืองค่ะ เห็นคู่เพิ่นกำลังสิลุก <laughs> ว่าจะแกล้งให้นั่งรอสักครู่นะคะ อ่าต่อ รางวัลรวมกรีฑาระดับอนุบาล ได้แก่โรงเรียน บ้าน สร้างแป้นค่ะ ชนะเลิศทั้งหมดสามรายการด้วยกันนะคะ วิ่งเลยลูกถ้วยรางวัลประถมอยู่หน้าโรงเรียนใดเนาะเยอะๆ โรงเรียนบ้านโนนเสาขวัญค่ะ ชนะเลิศทั้งหมดหกรายการด้วยกันนะคะ อ่าค่ะอ่าเร็ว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 โอ้โหนะคะ <laughs> ระวังป้ายด้วยนะลูกนะ อย่าให้บังตัวเองนะคะ เอา เอฟ ซี เยอะ เอฟ ซี เยอะให้ เอฟ ซี ถ่ายด้วยนะคะกำลังถ่ายอยู่โอเคนะคะ อ่ารางวัลสุดท้ายนะคะ รางวัลรวมกรีฑาในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้แก่ โรงเรียนบ้าน ตาล น้องโพธิราชอำนวยนะคะ ชนะเลิศทั้งหมดห้ารายการด้วยกันค่ะ ออกมารับนะคะ มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ วิ่งออกมาเลยลูก ถ้าจะมามาเลย มารับด้วยกันนะคะ กรีฑารวมนะคะ วันสุดท้ายนะคะ ปิดตามเนื้อ
ด้วยความรักสามัคคีนะครับเราแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ทางผู้บริหารนะครับผู้อำนวยการทุกโรงเรียนนะครับได้พูดคุยกันมีความประทับใจนะครับลูกๆนักเรียนนักกีฬามีความรักสมัครสมานสามัคคีรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับการเตะบอลล้มลงก็ดึงมือกันขึ้นขอโทษนะครับนี่เป็นสิ่งที่ทางครูนะครับจะให้เกิดขึ้นในการแข่งขันกีฬาไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งนะครับขอบคุณขอบใจลูกๆนักเรียนทุกคนนะครับขอบคุณผู้บริหารทุกท่านขอบคุณที่สุดก็คือเจ้าภาพนะครับท่านผอ.สมชายคำภูแสนพร้อมกับทีมงานคณะครูบุคลากรขอบคุณ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับ สร้างความประทับใจนะครับมีไมตรีต่อนักกีฬาทั้งสิบสี่โรงเรียนนะครับซึ่งพวกเราได้มาร่วมแข่งขันกันตลอดสามวันนะครับงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาในปีหน้า จัดอีกไหมครับ อยากให้จัดไหม ครับถ้าอยากให้จัดจะจัดให้อีกนะครับ ที่โรงเรียน ตำบลตาลโกนนะครับแต่ที่โรงเรียนบ้านเล่าประชานุเคราะห์นะครับ ตบมือหน่อยครับบ้านเล่ารับแล้วนะครับ ครับขอให้ลูกๆนักเรียนและคณะครูบุคลากรทุกท่านนะครับ ได้ ซึมซับได้ บันทึกประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งนะครับของศูนย์สิบเจ็ดของเรานะครับในการแข่งขันที่ โรงเรียนบ้านตาลเนิงครับขอบคุณทุกท่านครับขอปิดการแข่งขันณบัดนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอให้คณะนักกีฬาคณะโค้ชนะคะโรงเรียนต่างๆเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะขอบคุณมากนะคะที่มาร่วมแข่งขันกีฬาศูนย์เครือข่ายการศึกษาที่